เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ
กองบัญชาการกองทัพไทย
พ่อคือผู้คิด
โดยจิตอาสา เก้าศูนย์สี่
และผู้สร้างสรรค์
หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม
หลักนำใจ
จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้
เพื่อใชช้ชีวิต
เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ และวันพืชมงคล
ให้เรารู้พอเพียง
ตามโครงการปลูกต้นไม้ในพื้นที่การพัฒนาพื้นที่ต้นน้ำตามแนวพระราชดำริประจำปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ให้เรารู้ถูกผิด ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
เส้นทางเดินนี
เนื่องในโอ้กาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่พ่อกล่าวไป
เจ็ดสิบ พรรษา
ไว้ให้กับเรา
เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีที่ผ่านมาที่ป่าชุมชนบ้านแม่กืดหลวงใกล้อ่างเก็บน้ำแม่กืดหลวง
จะพ้นทุก เทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได
หมู่ที่หนึ่ง
้
และบ้านแม่กืดใหม่พัฒนา หมู่ที่ สิบสอง ตำบลแม่กาสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก กองบัญชาการกองทัพไทย โดยพลเอกเฉลิมพล ศรีสวัสดิ์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และพลเอกนเรนทร์ สิริภูบาล ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มอบหมายให้พันเอกยศศักดิ์บรรเทา ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ รุ่นที่ สองทับหกหนึ่ง รหัส สอง เอ ขีดหนึ่งห้าหนึ่ง นำกำลังพลของหน่วย ร่วมกับจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สี่ กองกำลังนเรศวร พร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านแม่กืดหลวง หมู่ที่หนึ่ง และนายนพพรอุปรี ผู้ใหญ่บ้านแม่กืดใหม่พัฒนา หมู่ที่ สิบสอง พร้อมด้วยเครือข่ายนักพัฒนาในพื้นที่ตำบลแม่กะสา และร้อยตรีธงชัยมณีสอน เครือข่ายนักพัฒนาตำบลแม่ปะ ร่วมจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ และวันพืชมงคลจำนวนกว่า หนึ่งพัน ต้น และร่วมปลูกต้นหญ้าแฝกเพื่อการฟื้นฟูทรัพยากรดินและสภาพแวดล้อม ตามโครงการปลูกต้นไม้ในพื้นที่ การพัฒนาพื้นที่ต้นน้ำตามแนวพระราชดำริ ประจำปีงบประมาณ สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ็ดสิบ พรรษา เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โดยการจัดกิจกรรม ปลูกต้นไม้มงคล ประจำรัชกาล ปลูกต้นไม้มงคล ประจำจังหวัดตาก และต้นไม้ป่า ไม้สามอย่าง ประโยชน์สี่อย่าง เพื่อสร้างแหล่งอาหารและแหล่งน้ำให้กับชุมชน เพื่อเป็นการสืบสาน รักษา ต่อยอด ภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมสร้างแหล่งอาหารให้เกิดความยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหา วิกฤต พิษโควิด สิบเก้า จัดขึ้นโดยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด
และใจจนเพียงพอ ถ้าทุกคนรวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ก้าวตามรอยพ่อไป คือความสุข